สวัสดีครับ จากช่อง Vattana Ma Share by เซลเจี๊ยบ MG สาขานางรองนะครับ วันนี้เรามีชุดแต่งเท่ๆ ของรุ่น MG HS มาให้ชมกันนะครับ ตัวที่โชว์อยู่นี่นะครับ จะเป็นของยี่ห้อ Santo นะครับทำจากพลาสติก เอ บี เอส เกรด A นะครับ สวยงามทนทานนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทครับ สเกิร์ตชุดนี้จะมีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ ก็คือ สเกิร์ตซ้ายขวา สเกิร์ตหน้าหลังนะครับ แล้วก็ชุดสปอยเลอร์ครับ ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมในวันรับรถนะครับ ทางบริษัทจะฟรีค่าแรงและค่าติดตั้งให้ครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ออกรถไปแล้วนะครับ สนใจอยากติดตั้งเพิ่มเติม สามารถสั่งซื้อได้ที่โชว์รูม MG สาขานางรองนะครับ หรือจะติดต่อผ่านเซลล์เจี๊ยบก็ได้ครับ เบอร์โทรผมจะฝากไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับที่ติดตาม